สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาดูต้น บอนสีจอมทัพนะคะ มีชื่อว่าจอมทัพนะคะ ลักษณะของใบจะมีสี แดงเข้มค่ะ สีแดงเข้มออกเลือดนกนะคะ แล้วขอบใบก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ตอนเช้าๆนี่บอนสีจอมทัพนี่นะ สดใสมากเลยค่ะ ต้นนี้มีสองใบนะคะ ใบสีแดงเข้มค่ะ ขอบใบจะเป็น สีเขียวนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูค่ะ ดูก้านใบนะคะ ก้านใบจะมีจะเป็นสีดำนะคะ ก้านใบจะสีดำเข้มค่ะ สวยงามมาก ใต้ท้องใบ ดูค่ะ ใต้ท้องใบงดงาม นะคะ อันนี้คือ บอนสีจอมทัพค่ะ เราไม่ได้ปลูกตามกระแสนะคะ เราปลูกก่อนกระแสมาค่ะ ต้นนี้เป็นของลูกสาวค่ะ สวยงามนะคะ ใครที่มีแล้วไม่รู้ว่าบอนสีชนิดนี้คือชื่อว่าอะไรนะคะนะคะ ก็ขอบอกว่าคือ บอนสีจอมทัพค่ะ สวยงามนะคะ เป็นบอนชนิดหนึ่งเลี้ยงง่ายนะคะ ที่บ้านก็ใช้ดิน ทั่วไปค่ะ ดินถุงก้ามปูนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้นะคะ นี่คือลักษณะของดินนะคะ จะเป็นดินร่วนนะคะ ต้นนี้นะคะ เราก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเราก็ไม่ได้ ต้องเอากระถางมาแช่น้ำ นะคะ เราก็ใช้กระถางแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากระถางใหญ่ต้นต้นบอนสีก็จะใหญ่ตามกระถางนะคะ กระถางเล็กก็ สารอาหารในดินก็จะน้อยมันก็จะสร้างหัว เล็กนะคะ ถ้าเราใช้กระถางใหญ่หน่อยมันก็จะสร้างหัวให้ใหญ่ขึ้นนะคะ สวยงามค่ะ ก้านจะมีสีดำนะคะ ค่ะ ขอรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ